ยังไงครับผมขึ้นเขา รู้สึกยังไงครับผม
ชิว
ชิวๆนะครับโอ้ขึ้นหนาเจ้าขึ้นมือแท้ หนาเจ้าขึ้นมือแท้
ๆของการยาดมยาดมยาหมอง
ฮะเป็นยังไง
ยาดมยาดมยาหมอง
เป็นยังไงชิวๆอ๋อครับผม
ชิวๆวันนี้
เป็นยังไงแน่นะเสริม
เป็นยังไงบ่
เออเป็นยังไง
เมื่อย
เมื่อย โอ้เมื่อยคือกันอยู่ตัวสัน อ่ะเป็นยังไงขึ้นเขาเป็นยังไงลูก
โอ้ยชิลมากค่ะ
ชิวมากอ๋อโอเคโอเค เป็นยังไงครับผมขึ้นเขาครับ มื้อขึ้นอีกป่ะครับ
ต้องคิดอีกคิดอีก
คือการไปทำบุญ การไปทำบุญที่วัดถ้ำผาแอกเนี่ยมันไม่เหมือนไปทำบุญที่วัดอื่นนะครับอยู่วัดอื่นถ้าขี่รถมาแต่ก็สบายกับเมื่อ แต่อันเนี้ยมันต้องวัดใจด้วยใจเฮ้านำ
ต้องใส่ความ
วัดด้วยความด้วยใจว่าศรัทธาไหมพอเราไปเห็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆน่ะ บางทีน่ะมันหนักนะขึ้นไปนะครับ ขนาดพระเห็นว่าพระแก้วมรกตนะด้วยความศรัทธาของคนที่เขาจะเอาขึ้นไปนะมันไม่ธรรมดานะขนาดเราเดินแต่ตัวเฉยๆนี่ก็จะตายแล้วนะ
แบบขึ้นไปข้างบนน่ะมีพระมีอะไรเนาะ
ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ภารกิจครั้งนี้
ขอบคุณยูทูบเบอร์นะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกช่องที่ขึ้นไป ร่วมทำบุญ แล้วก็FC ที่ช่วยทำบุญด้วยนะครับ เขาเห็นแรกๆนะแต่เอาขึ้นไป ตัวหมูชุดแรกนะเขาก็อยากทำบุญด้วยนะครับแต่ก็ไม่ขาดศรัทธานะครับ แล้วก็ ตั้งปณิธานไว้ว่า เดี๋ยวจะทำป้ายให้ใหม่ ป้ายที่นั่นน่ะที่ไปเห็นนั่นแหละ มันไม่ชัดมันเก่าแล้วนะครับ บางทีก็อยากจะให้คนเข้าไปแล้วก็อ่านว่าเออท่านเขียนว่าอะไรชื่ออะไรนะครับ จะได้ข้อความจะได้ชัด
อย่าเอาใหญ่เลยเด้อหัวหน้า
ก็ น่าจะคิดว่า จะไม่เอาใช้
อันนี้ ผู้สีแบกขึ้นยากเลยนะ
แรก
ผู้สิแบกขึ้นยากครับ
แรกๆที่แรกมันจะเป็นไอ หินอ่อน แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าโอ้หินอ่อนมันสิหนัก แต่ว่านาแต่บอกนาแต่เคยไปสั่งมาแล้ว มันจะทำเป็นชิ้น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  ทีนี้คิดว่า เอาเป็นไม้ดีกว่า จะได้
เป็นไม้ครับเป็นไม้แกะสลักลงแรกยังงามๆครับ
เดี๋ยวสั่งที่สกลนครนี่แหละ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยว วันไหนก็เดี๋ยวจะ บอกอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ซักเด้อไม่ซักท่อง
อ่ะถ้างั้นเรากลับเนาะ
เขาจะได้บุญนักซักไงครับผม
ขอบคุณครับนาแต่ครับขอบคุณนะครับ
พ่อชิดบ๊ายบาย
ครับวัดบายบายครับ
บ๊ายบายเจอกันครับ
ครับผม
ฟิตไหมเด้อฟิตหุ่นไหมเที่ยวนานั่น
หุ่น
อันนั้นป้ายขึ้นได้บัดนี้
เปลี่ยนกันตัวมีป้ายเดียวกันสิเปลี่ยนกันหลายๆคนตัว
อธิษฐานอีกคือมือนี่ที่เราก็ต้องเปลี่ยนกัน
ฮะ
อธิษฐานมันจะแบกคนเดียว
เออ ตั้งใจ
รอบหน้าเป็นป้าย
บ่รอบหน้าบ่ตั้งใจแล้วครับ
ก็รออยู่ รอย่าชี้กันนั่นอยู่ แต่ว่าขอนั่งเย็นๆก่อน
โอ้
ไปฮอน
ครับผมอันนี้ก็เป็นการไปเฮ็ดบุญน้ำกันนะครับเด้อ เมื่อยบ่ บ่เมื่อยขึ้นอีกบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นติดธุระ
โอ้ย เป็นจังไดครับ เป็นจังไดเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยอยืนบ่
เมื่อย
ฮะเมื่อย
บ่เมื่อยปานใดบัดลงนะบ่เมื่อย
อ๋อบ่เมื่อยแม่นบ่มื้อขึ้นอีกบ่ครับ
ขึ้น
โอ้
ไปบ่เจ้า
บ่ครับ
น่า ข่อยขึ้นได้มื้อละสองรอบผู้ใด
โอ้
ขึ้นไปอีกข่อยก็ขึ้นได้เด้เห็นบอกข่อยไปนั่นข่อยก็ยังขึ้นได้
ครับ โอ้
ข่อยบ่ได้ย้านได้ผู้แฮงขึ้นแฮงมีแฮง
โอ้แม่นบ่
แฮงขึ้นแฮงแข็งแรงแม่นแฮงจอย
โอ้แฮงขึ้นแข็งแรงครับ โอ้แฮงจอยข่อยบ่ค่อยอยากจอยข่อยบ่อยากจอยแล้วล่ะตอนนี้
เจ้าขึ้นอีกมื้ออื่นนี่รับรองเลยเจ้าน่ะหุ่นดีได้โลดผู้สาว
เอาแม่น
ตอนนี้มันยังค่าพุ่งอยู่
ครับ
พุ่งบ่ยุบ
เป็นไงแม่
เมื่อย
มื้อขึ้นอีกบ่
เมื่อย
มื้อขึ้นอีกบ่
บ่
บ่ <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
พักก่อน
โอ้พักก่อนยายชีโอ้ครับผม
จ้า
ครับได้บุญน้ำกันเนาะ
จ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ